อันนี้ดี
อันนี้ดีโตโตนะนะ
เฮ้ยทำไมต้องแบวขนาดเนี้ย
จริง เอาก็อันนี้มันแบวไงยี่ห้ออะไร
Sonny Angel
น่ารักมาก ตัวที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นตัว
ครับผม
new collection นะ
เป็นการทำ collaboration กับ artist นะฮะ ที่มีชื่อว่า KEMElife
อ๋อ
แล้วเนี่ยเขาก็ออกมาเป็น สอง ตัวนะครับ คือเขาบอกว่ากระต่ายเนี่ย มันมันเสมือนกับความไร้เดียงสาเอ
อ่าอุ๊ย
อ
ถือถูกมาก
<laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเสือเนี่ยก็คือเหมือนกับความกล้าหาญนะฮะ
ถือถูกมาก อันนี้ก็ถูกอีกเออเอาเป็นว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะคือเขา inspire มาจากนิทานจีน
ก็ถูกอีก <laughs> ใช่ครับ อ่า
ของ KEMElife นะคะ ยังไงก็มาช็อปกันได้ที่ Loft นะคะ Siam Discovery ชั้น สอง ค่ะ แต่ว่าใครนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาซื้อที่ห้างนะคะ สามารถช็อปได้บน ONESIAM SuperApp หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
อันนี้ด
ดี
ี
คิมินะตาเตนะ
<laughs>